สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับวันนี้เป็น Weekly Energy กับ Petrochem นะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันดิบจริงๆขึ้นนะครับขึ้น 1% นะครับแนฟท่าเนี่ยขึ้น 3% แนฟท่าขึ้นแรงนะครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ขู่ว่าจะคว่ำบาตรหรือว่าจะเพิ่ม tariff นะครับกับทางรัสเซียหากไม่ยอมยุติสงครามนะครับตลาดก็ไปเก็งกันว่าเดี๋ยว อาจจะมี supply หายไปนะครับหรือว่าต้นทุนของ ทาง รัสเซียเนี่ยจะไม่ competitive แล้วก็ส่งออกมาได้ ยากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย OPEC Plus ก็มีการประกาศ เร่งการ unwind production cut deal อีกครั้งหนึ่งนะครับโดย ครั้งนี้เนี่ยเพิ่ม 547,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ ในเดือนกันยายนซึ่งจะทำให้ มติที่จะ unwind production cut deal 2.2 ล้านบาร์เรลเนี่ยนะครับภายใน 18 เดือนเนี่ยจบภายใน 7 เดือนเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนกันยาเนี่ย supply ของ voluntary cut เนี่ยจะเข้ามา 2.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองเนี่ยก็คือว่าน้ำมันเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ย น่าจะปรับลดลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่า supply มันเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่า ถ้ามันลงถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามัน bottom แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า ข่าวร้ายมันเข้าหมดแล้วต่อไปก็คือเป็นเรื่องของ flow ของการปรับในเรื่องของ demand ซึ่ง ในแง่ของ global oil global GDP เนี่ยมันเริ่มมีการ flow การปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ ราคาน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวค่าการกลั่นเนี่ยมัน drop ลงนะครับ
อืม
มาถึงจุดที่ เหมือนกับว่าโรงกลั่นจะต้องเริ่มลด run แล้วอยู่ใกล้ๆ cash cost แล้วนะครับประมาณ 2.9 เหรียญนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการ cut run น้ำมันดิบก็จะอาจจะลงได้อีกหน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอข่าวดีเข้าผมเชื่อว่ามันก็จะ bottom out ไปนะครับ ตัว retail oil นะครับก็ margin เนี่ยปรับลดลง 12% week on week มาอยู่ที่ 1.6 บาทต่อลิตรก็ถือว่าอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับในช่วงนี้เพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันขึ้นมาเร็วนะครับตั้งแต่หลังจาก ตัว IMF เนี่ยอัปเกรดในตัว GDP นะครับ Quarter to date เนี่ยสิงคโปร์ GRM เนี่ยยังคงลดลงนะครับ 26% แต่ว่าของโรงงานไทยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะลงนะครับเพราะว่าโรงงานไทยเน้นไปทางด้าน middle distillate ที่ในแง่ของ spread เนี่ยไม่ได้ลงนะครับในขณะที่ retail oil margin เนี่ยลงประมาณ 9% quarter on quarter นะครับ ตัว chemical เนี่ยลงหมดนะครับในส่วนของ olefin แล้วก็ downstream aromatic นะครับ Downstream aromatic ก็คือ PET 2PTA เนี่ยลง 18% week on week นะครับ
อืม
อันนี้เป็นผลมาจากการที่มันเข้าสู่peak แล้วนะครับหน้าร้อนนะครับการใช้ ในส่วนของตัวขวดพลาสติกเนี่ยก็น้อยลงเริ่มผ่านจุดสูงสุดไป ตัว olefin derivative ต่างๆ ก็ลง 4-7%นะครับตาม cost push ที่มันขึ้นมานะครับแล้วก็ demand เนี่ยมันก็เริ่ม soft ลงนะครับ ตัวมี PX เบนซีนเท่านั้นเองที่เพิ่มขึ้นได้7ถึง7%แล้วก็ 5%ตามลำดับ อันนี้มาจากฐานต่ำนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันลงไปลึกมากนะครับ quarter to date เนี่ย olefin ก็ลงไป 2-4%นะครับในขณะที่ PET 2PTA ลงไป 5%เพราะฉะนั้นเนี่ยใน week ที่ผ่านมาเนี่ยสผเนี่ยเป็นบวกอยู่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นเป็นลบหมดไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นนะครับ retail oil หรือว่า chemical นะครับ outlook เนี่ยผมเชื่อว่าราคาน้ำมันจะลงต่อได้ในช่วงสั้น แต่ว่าก็ near bottom แล้วในขณะที่ chemical margin แล้วก็ retail oil เนี่ย น่าจะ improve ขึ้นในระยะสั้นจากราคาน้ำมันดิบที่ลดลงครับ ก็หลักๆเป็นประมาณนี้ครับ
ครับพี่ปูครับมองไปข้างหน้าครับคือจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าภาพรวมของตัวต่างประเทศแล้วกันมันเริ่มดูดีขึ้นนิดๆนะ อย่างที่เราสองคนแชร์ไปนะก็คือตัวเลขของการกังวลเรื่องของ recession เริ่มลดลงมา average tariff ก็ลงมาจาก 24 ลงไป 16 ไม่ได้บอกว่าดีแต่เพียงแค่แย่น้อยกว่าที่คาด นะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็เหมือนกับ boost ได้นิดๆนะครับแล้วก็เราเริ่มเห็น flow อย่างที่บอกคือไหลเข้ามาในจีนไหลเข้ามาในธีม China Involution ไหลเข้ามาจากดอลลาร์ที่มันอ่อนนะครับแล้วเราก็เห็นหุ้นจีนแล้วก็เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีอัปเกรดในแง่ของตัว room เนี่ยเยอะกว่าเพื่อนเลย 0.8% นะครับแน่นอนภาพพวกนี้มันก็เหมือนเป็นตัว sentiment อ้อมๆนะในการ boost พวกเกี่ยวข้องกับ commodity ต่างๆนะครับปิโตรเคมพลังงานทองแดงนะครับเรือพวกนี้มันก็เริ่มฟื้นกันหมดเลยนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทีนี้ถามพี่ปุ๊นิดนึงครับคือตอนนี้เรามีการ track ข้อมูลนะอันนี้ผมขออนุญาตข้ามเรื่องนิดนึงนะเรามีการ track ข้อมูลเนี่ยนะครับเราก็พบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานับในแง่ของ foreign holding ก่อนนะครับตอนนี้เราดู foreign holding เป็นหลักเพราะฝรั่งเป็นตัวขับเคลื่อนนะเราเลยมีการทำชาร์ตนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับว่าเฮ้ยตัว sector ของพี่ปุ๊ก็คือพลังงานกับปิโตรเนี่ยตอนนี้ foreign holding เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับปรากฏว่า เริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับคือก็ไม่ได้แปลกเนาะเวลา flow มันเข้ามาเป็นแบบหมื่นล้านเนี่ยนะครับมันก็เข้าอยู่3 sector หลักๆแหละนะครับมีแบงก์มี ICT มีพลังงานปิโตรนะครับซึ่งรอบนี้ก็เหมือนเข้ามาแล้วก็เข้ามาทั้งคู่ด้วยแต่ถามว่าชาร์ตบนกับชาร์ตล่างต่างกันยังไงชาร์ตบนเนี่ยก็เป็นการเปรียบเทียบนับตั้งแต่5ปีที่ผ่านมาที่ต่างชาติเขาขายออกไปนะว่าตอนนี้ถึงแม้เขาซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยมันยังต่ำกว่าในช่วงของ5ปีก่อนโควิดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็เลยสรุปมาเป็นชาร์ตข้างล่างครับชาร์ตข้างล่างเนี่ยถ้าสีเขียวไปอยู่ในโซนซ้ายมือเช่น property commerce transportation เนี่ยความหมายคือต่างชาติยังเข้าน้อยมากเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ถ้าเป็นขวามือต่างชาติเข้ามาเยอะแล้ว แล้วก็เกินค่าเฉลี่ยไปเยอะแล้ว เช่น ICT อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไม่ได้แปลกเนาะเป็นที่มาว่าทำไม ICT ขึ้นแรงทำไมอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นแรงเพราะต่างชาติเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเลยติดลบเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย มาดูพลังงานกับปิโตรครับ ก็ต้องถือว่าเข้าแต่ยังเข้าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 1-2%นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราลองอิงจากกราฟที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกหมายถึงว่าในเชิงของตัว month to date เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเข้ามาจริง แต่มันยังเข้ามาค่อนข้างน้อยนะครับ ทีเนี้ยคำถามที่ผมจะถามพี่ปุ๊เลยคือพี่ปุ๊คิดว่าถ้ามันสมมุติว่าเรามองว่า flow เนี่ยมันเข้าต่อ นะสมมุติว่าเรามองว่า flow มันเข้าต่อเนี่ย พี่ปุ๊เลือกยังไง สมมติพี่ปุ๊ลองจับให้หน่อยได้ไหมว่าเราเอาเรื่อง flow ของต่างชาติเนี่ยมาเป็นหลัก แล้วเราเอาของ fundamental เนี่ยมาเป็นตัวรองในการจับเนี่ยพี่ปูคิดว่าถ้า flow ต่างชาติจะเข้าเนี่ยยังมีตัวไหนที่พี่ปูคิดว่ามันยังน่าสนใจอีกไหมครับ
ครับก็สำหรับ Energy ปิโตรนะครับตัวปิโตรเนี่ยอาจจะไม่ได้ยากมากก็คือเอาตัวที่ valuation เนี่ยยังต่ำกว่า peer นะครับก็คือในแง่ของ ถ้ายังจำกันได้มันมีชาร์ตตัวหนึ่งเนาะที่เราทำในเรื่องของ linear ว่าหุ้น chemical เนี่ยมันเทรดกันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับแล้ว ทำค่า linear ขึ้นมา แล้วดูว่าหุ้นไทยตัวไหนเนี่ยมันต่ำกว่าค่า linear กราฟนี้แหละนะครับก็ตอนนี้ก็พูดได้เลยว่ายังเหลือ GC กับ IVL นะครับที่ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ต่ำกว่าค่า linear line ในขณะที่ IRPC และปูนใหญ่ อยู่บนค่า linear line แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของถ้า flow มันเข้าเนี่ยเราเชื่อว่า 2 ตัวนี้เนี่ยน่าจะ catch up valuation ได้ดีกว่านะครับ โดยในส่วนของตัวที่มัน ถ้าถามว่า 2 ตัวเนี้ยตัวไหนดูมีภาษีมากกว่า คือ GC เนี่ยมันเทรดต่ำกว่า มันแค่ 0 0.4 เท่าไม่ถึง 0.4 เท่าดี 0.3 ปลายๆนะครับที่ IVL เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6 กว่าเกือบ 0.7 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เลือกตัวเดียวเนี่ยผมก็มองว่า GC เนี่ยอาจจะ มีภาษีกว่า แล้วก็ในเรื่องของ asset monetization เนี่ย เราอาจจะเริ่มเห็นเนี่ยในของปตท Group เนี่ยตั้งแต่ไตรมาส 3 เลยนะครับปตทเนี่ย เริ่มทำแล้ว เดี๋ยวของลูกเนี่ยคงตามกันมานะครับ ก็อันนั้นก็คือในส่วนของ Energy ของปิโตรเคมในส่วนของ Energy นะครับก็อาจจะมีพวกโรงกลั่นนะครับพวกสผที่มันเทรด discount ลงไป นะครับจากไอ้พวก regional peer ค่อนข้างเยอะก็ อย่างไทยออยล์เนี่ยก็จะมีเฉพาะตัวนะมีเรื่อง CFP แต่ว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยว information มันจะเริ่มออกมาเรื่อยๆนะครับไอ้พอ information มันออกมา project risk ลดลงเนี่ย ตอนนี้หุ้นมันเทรดอยู่ 0.4 เนี่ยในขณะที่โรงกลั่นเนี่ยก็อยู่ประมาณ regional เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6 0.7 เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ catch up ขึ้นนะครับสผเนี่ยจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยเราเอาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยคูณเอาน้ำมันดิบ WTI เนี่ยคูณ 2 ก็จะได้ valuation คร่าวๆของสผเนี่ย วันนี้เนี่ย ตัว WTI มัน 66 เนาะ จริงๆมันก็ควรประมาณ 132 นะครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ตัวสผเนี่ยก็คงยังอยู่ประมาณ 120 กว่า นะครับ 122 ก็มี discount สัก 10 บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราเชื่อว่าเดี๋ยว valuation ที่มันเคย discount พวกนี้มันก็จะถูก catch up ขึ้นไปครับ
อืมนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นชาร์ตที่ช่วงนี้ผมต้องอัปเดตทุกวันเนาะเพราะว่า flow มันไหลเข้ามาวันละพันล้าน 2,000 ล้านเนี่ยอันเนี้ยเป็นราคาปิดเมื่อวานเลยนะครับราคาปิดเมื่อวาน4สิงหาผมนับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นช่วงแรกของ flow เข้านะก็คือ1เดือนกับ1สัปดาห์เนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่ากลุ่มพี่ปุ๊เนี่ยมากันเป็นแถวหน้าหมดเลยนะผมสมมตินี้คือ20ตัวบนนะคือนี่ง่ายๆครับตอนนี้มันเข้ามาประมาณสัก 15,000 ถึง 16,000 ล้านนะครับเนี่ยเราเอา20ตัวบนที่ Foreign Holding เข้าเยอะสุดนะท็อปปูนใหญ่ GC บางจากบ้านปูปตท OR นะครับ เนี่ยเอาง่ายๆ20ตัวเนี่ย7ตัวเนี่ยคือกลุ่มพี่ปุ๊หมดเลย นะครับ20ตัวบนสุดที่ต่างชาติเพิ่มสัดส่วนสูงสุดในรอบ5สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย7จาก20คือ1ใน3เนี่ยคือกลุ่มพี่ปุ๊หมดเลย
ใช่
นะครับเนี่ยก็เป็นภาพที่อย่างที่พี่ปุ๊บอกนะคือมันเริ่ม under own ด้วยต่างชาติทิ้งไปเยอะและเริ่มเอากลับมาด้วยแล้ว global sentiment ดีด้วยและ valuation ของโรงกลั่นกับปิโตรนี่มันก็ถ้านับกับเซ็ตตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ 1.17 นะครับ price per book นะเซ็ตอยู่ที่ประมาณ 1.17 นะความหมายคือมันจะมีบางตัวที่มันเล่นแรงแล้วเริ่มเกิน book แล้วถูกไหม แต่ของกลุ่มพี่ปุ๊เนี่ยอยู่โซนล่างหมดเลย 0.4 0.5 0.6 เนี่ยคุณเลือกเอาเลยนะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัวเซ็ตนะครับก็ฝากไว้ก็คือพี่ปุ๊บอกว่าถ้าเป็นโรงกลั่นเอาปูนใหญ่ถ้าเป็นปิโตรเอา GC นะครับเลาะ2ตัวนี้เป็น proxy ของ Fund Flow ไปก่อนในระยะสั้นๆนะครับพี่ปุ๊สุดท้ายครับแตะนิดนึง คือมันมี2มุมมุมนึงเลยคือเฮ้ยถ้าเราคาดว่า Fund Flow มันจะไหลเข้าอย่างเงี้ยบาทมันจะอ่อนลำบาก ความหมายคือบาทมันก็คงจะอยู่ประมาณสัก32ถึง 33.7 อ่ะคงไม่ได้ขึ้นไปแบบ34 35นะท่ามกลางเศรษฐกิจที่มันชะลอนะแต่ดอลลาร์มันดันลงแรงกว่านะ คำถามเลยคือเราเล่น flow ได้แต่ถ้าบาทซึ่งไตรมาส2เนี่ยมันแข็งมาประมาณ 4% นะครับจาก 33.9 เป็น 32.47 สมมติไตรมาส3มันแกว่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่ได้แข็งไปมากกว่านี้แล้วแต่แบบไม่อ่อนนะครับพี่ปุ๊คิดว่ามันบาทอ่อนหรือบาทแข็งเท่ากับ GC มันเป็นบวกเป็นลบครับพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทพวกนี้เขาทำ natural hedge เนาะเขาก็จะประเมินว่าmargin
อืม
ทั้งปีของเขาเนี่ย ควรที่จะอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาขายเป็นดอลลาร์นะครับเพราะว่าราคาน้ำมันก็ลิงก์กับดอลลาร์ ค่าการกลั่นก็ลิงก์กับดอลลาร์ spread ปิโตรเคมีก็ลิงก์กับดอลลาร์เพราะฉะนั้นเขาจะได้ดอลลาร์
อืม
term มาอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกู้นะครับกู้ดอลลาร์ match เพื่อให้มันเป็น natural hedge นะครับ นั่นก็คือในเชิงของ yearly นะครับก็คือในเชิงของ
อืม
ต่อปีเขาจะกู้ match ต่อปีเพื่อให้งบปีเนี่ยมันไม่มีผลกระทบ ของในส่วนของ FX มากนัก แต่ว่าถ้ามองในเชิงของ
อืม
quarter เนี่ยนะครับ underlying อ่ะก็คือไอตัว margin เนี่ยมันหาร4ไงต่อ quarter แต่ว่าไอตัวที่มันที่เขากู้มาเป็น
อืม
US ดอลลาร์หรือว่า swap มาเนี่ยมันเป็นของทั้งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนว่ามัน over liability ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่ดอลลาร์มันแข็ง ก็บาทมันแข็งเนี่ยGC ไทยออยล์ปตท.พวกเนี้ยนะครับ เขาจะมี FX gain นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งGC
อื ม
กับไทยออยล์ นะครับที่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า margin พอมันต่ำลงมาเนี่ยไอตัว US ดอลลาร์ที่เขาทำเนี่ย มัน over liability มันก็จะมี gain เยอะ กว่าปกติ ทั่วไป นะครับเพราะว่ามันไม่มีรายได้ที่เป็นUS
อืม
ดอลลาร์มา match ได้ 100% ครับก็ประมาณนี้ครับก็จะเป็นบวกเป็นขาบวกก็คือไอ้พวกเนี้ย
โอเค
GC ไทยออยล์อะไรพวกเนี้ยนะครับ IRPC บางจากอะไรพวกนี้ได้หมดแต่ว่าขาลบเนี่ยจะเป็นบ้านปูนะครับเพราะบ้านปูเนี่ยกู้บาท
อา
แต่ว่า
อา
functional currency เนี่ยเป็น US เพราะฉะนั้นเนี่ยบาทอ่อนเนี่ยเขาได้ประโยชน์แต่บาทแข็งเนี่ยเขาเสียประโยชน์ครับ
เพราะฉะนั้นผมเอากลยุทธ์มา match กับพื้นฐานของทางพี่ปุ๊นะครับเราก็กำลังจะบอกว่าเอ้ยช่วงเนี้ย ผมรู้แหละว่า flow มันวิเคราะห์ยากผมเน้นไปหลายรอบแล้วแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะวิเคราะห์แบบถูกนะแต่ว่าถ้าเราจะเล่นธีม go with the flow ไปก่อนเพราะตอนนี้ flow มันไหลมาเนี่ยนะครับจากดอลลาร์ที่มันอ่อนแรงๆเลยเนี่ย ก็ใช้คำว่าสถิติเปิดให้เห็นภาพแล้วว่า1ใน3ของการไหลรอบนี้ไหลเข้ามาในพลังงานและปิโตรซึ่งถ้าคุณจะเอางบด้วยแล้วสมมติว่าคุณบอกว่า flow ไหลและบาทแข็งด้วยเนี่ย GC กับ Top ก็จะเข้าธีมทั้งคู่อย่างที่พี่ปุ๊บอกเนาะนะครับอ่ะก็ฝากไว้สำหรับคนที่คำถามเยอะมากว่าถ้า
ครับ
go with the flow รอบนี้ไปอยู่ใน sector ไหนหรือว่ากลุ่มไหนอันเนี้ยเราก็จะหาคำตอบมาให้กันนะครับวันนี้ขอบคุณนะพี่ปุ๊มากครับ